แผนหมั้นสัญญารักตอนที่ 107 เดวีบอกให้ซานโตอย่าได้ยอมแพ้และวันหนึ่งเขาจะกลับมาเดินได้เหมือนเดิม พูนมาตีบอกให้ฮาปูนพาเดวีไปเที่ยวชมหมู่บ้าน ซาดารีคิดที่จะไปที่บ้านของฮาปูนเพื่อฆ่าเดวี โมฮินีบอกให้ฮาปูนดูแลเดวีให้ดี เพราะมันเป็นครั้งแรกที่เขาจะออกไปข้างนอกกับเดวีตามลำพังฮาปูนบอกเธอว่าเดวีน่ากลัว โมฮินีบอกให้เขาเคารพเดวีและเดวีเป็นแค่เด็ก ต่อมาฮาปูนพาเดวีขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากบ้าน ชาดารีกับลูกน้องมาที่บ้านของฮาปูน พูนมาตีต้อนรับซาดารีด้วยความไม่เต็มใจ ชาดารีบอกเธอว่าเขาได้ยินมาว่าโมฮินีไม่ได้ท้องแต่ว่าป่วยและทำไมเขาจะต้องเชื่อโมฮินีด้วย เพราะโมฮินีจะต้องโกหกพูนมาตีบอกเขาว่าเธอเชื่อใจโมฮินี ชาดารีบอกให้โมฮินีแสดงรอยแผลจากการผ่าตัดที่หน้าท้องให้ดาบยานีดู โมฮินีวิตกกังวลกลัวว่าทุกคนจะรู้ความจริงเกี่ยวกับเดวี เดวีสนุกสนานกับการนั่งรถเล่น บอกฮาปูนว่าเธออยากไปเล่นกับเด็กคนอื่นในหมู่บ้าน แต่ฮาปูนปฏิเสธ จากนั้นเขาคิดที่จะพาเดวีไปทิ้งไว้ที่อื่น และโมฮินีก็คงจะลืมเดวีไปเอง พูนมาตีบอกให้ดาบยานีไปตรวจรอยแผลผ่าตัดของโมฮินีทำให้โมฮินีวิตกกังวล แผนหมั้นสัญญารักตอนที่ 108 ฮาปูนพาเดวีมาที่ป้ายรอรถบัสหลอกล่อให้เธอขึ้นไปนั่งบนรถ จากนั้นเขาขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป ชาดารีบอกซานโตว่าเขาอยากพบเดวี แต่ซานโตบอกให้ชาดารีอย่าได้ยุ่งกับเดวี ต่อมารถบัสเสียระหว่างทาง เดวีลงจากรถและเดินตามหาฮาปูน ดาบยานีจะตรวจสอบรอยแผลผ่าตัดของโมฮินี เดวีรับรู้จึงใช้พลังทำให้ทุกคนเห็นว่าโมฮินีมีรอยแผลเป็นที่หน้าท้อง พูนมาตีสั่งห้ามโมฮินีทำงานอย่างเด็ดขาด โมฮินีคิดว่าเป็นฝีมือของเดวี เพราะตัวเธอเองมองไม่เห็นรอยเย็บแผลดาบยานีบอกชาดารีว่าโมฮินีได้รับการผ่าตัดจริงๆ ชาดารีจึงกลับไปด้วยความไม่พอใจ ต่อมาฮาปูนกลับมาหาเดวีที่ป้ายรอรถบัสแต่ไม่พบ เดวีเดินอยู่บนถนนเห็นชาดารีขับรถผ่านมา ชาดารีเห็นเดวีก็จำได้ว่าเขาเคยฝันถึงเธอและคิดที่จะฆ่าเธอ จากนั้นชาดารีจะขับรถชนเดวีแต่กลายเป็นว่าเขาขับชนก้อนหินขนาดใหญ่ บันวารีบอกเขาว่าไม่ได้มีเด็กผู้หญิงอยู่บนถนน ฮาปูนกลับมาที่บ้านคนเดียวทำให้โมฮินีไม่พอใจที่ฮาปูนไม่ดูแลเดวีให้ดี ฝ่ายเดวีจะขอเล่นคริกเก็ตกับเด็กคนอื่นๆแต่ถูกปฏิเสธเธอจึงได้อาสาเข้าไปเก็บลูกบอลในบ้านของชายคนหนึ่งชื่อโมกัมโบซึ่งทำให้เด็กคนอื่นกลัวกันมากแผนหมั้นสัญญารักตอนที่109โมกัมโบบอกให้เดวีไปจากบ้านของเขาแต่เดวีก็เดินเข้าไปในบ้านโมกัมโบขู่เธอว่าเขาเคยติดคุกมาก่อนเดวีก็บอกเขาว่าคนที่เคยติดคุกไม่ใช่คนเลวเสมอไปและพวกเขาเป็นเพื่อนกันได้โมฮินีออกตามหาเดวีและบอกหาปูนว่าเดวีสำคัญมากสำหรับเธอเดวีร้องเพลงสรรเสริญพระเป็นเจ้าให้โมกัมโบฟังโมกัมโบบอกเธอว่าเขาติดคุกทั้งที่เป็นผู้บริสุทธิ์ฝ่ายชาดารีบอกชารินีว่าเขาเห็นเดวียืนอยู่บนถนนจริงๆบันวารีบอกเขาว่ามันเป็นคำสาปของพระเป็นเจ้าชาดารีบอกเขาไม่กลัวเดวีบอกให้บันวารีหานักบวชมาให้เขาเพราะเขาจะฆ่าเดวีให้ได้ดาบยานีบอกให้ชารินีพาเดวีไปร่วมงานเทศกาลในวันพรุ่งนี้เพื่อที่ตัวเธอจะได้จับตัวเดวีมาให้ชาดารีเดวีก็พาโมกัมโบออกมาจากบ้านและบอกให้เด็กๆคนอื่นๆไม่ต้องกลัวโมกัมโบและต่อมาเดวีก็เดินทางกลับมาที่หมู่บ้านโกหกโมฮินีว่าเธอพลัดหลงกับฮาปูนที่ตลาดฮาปูนสงสัยว่าทำไมเดวีถึงช่วยเขาโมฮินีขอโทษฮาปูนบอกว่าเธออยากจะให้เขายอมรับเดวีฮาปูนบอกโมฮินีว่าพวกเขาจะไม่พูดถึงเดวีอีกแต่เขาจะอยู่ข้างเธอเสมอเดวีคิดว่าเธอจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อไม่ให้ฮาปูนกับโมฮินีทะเลาะกันพูนมาตีซื้อผักและถูกคนขายผักโกงตาช่างเดวีจึงใช้พลังเปิดโปงให้พูนมาตีรู้พูนมาตีถามฮาปูนกับโมฮินีว่าพวกเขาได้ไปแจ้งตำรวจเรื่องการตามหาพ่อแม่ของเดวีหรือไม่โมฮินีก็โกหกพูนมาตีว่าตำรวจจะแจ้งพวกเขาถ้าพบพ่อแม่ของเดวีแล้ววันต่อมาชารินีบอกเดวีว่าวันนี้จะมีงานเทศกาลซึ่งจะมีขนมหวานและของเล่นมากมายเดวีบอกว่าเธออยากไปที่นั่นฮาปูนปฏิเสธบอกเดวีว่าที่นั่นมีคนเยอะมากพูนมาตีบอกให้ฮาปูนพาเดวีไปเที่ยวงานแต่ฮาปูนปฏิเสธชารินีจึงบอกพูนมาตีว่าเธอกับโมฮินีจะพาเดวีไปเองจากนั้นชารินีส่งข้อความบอกชาดารีชาดารีบอกชารินีว่าเขาอยากพบเดวีก่อนที่เขาจะฆ่าเธอต่อมาชารินีกับโมฮินีพาเดวีมาที่งานเทศกาลชารินีส่งสัญญาณบอกให้ดาบยานีจับตัวเดวีไปดาบยานีพยายามจับตัวเดวีแต่ยังไม่มีโอกาส พูนมาตีถามหาปูนว่าทำไมเขาถึงดูวิตกกังวลและไม่ค่อยเล่นกับเดวีทั้งที่เขาก็รักเด็กหาปูนจะบอกความจริงของเดวีแต่แล้วเขาก็ไม่บอกฝ่ายชารินีพยายามแยกโมหินีออกจากเดวีเพื่อให้ดาบยานีมีโอกาสจับตัวเดวีไปชาดารีคิดว่าวันนี้เขาจะฆ่าเดวีและจะไม่มีใครช่วยเหลือเธอได้แผนหมั้นสัญญารักตอนที่111ดาบยานีจะจับตัวเดวีแต่เธอเห็นหาปูนมาที่งานจึงได้เดินหนีไปหาปูนบอกโมหินีว่าเขาไม่อยากทิ้งเดวีไว้ตามลำพังชาลินีพยายามบ่ายเบี่ยงความสนใจของหาปูนกับโมหินีดาบยานีใช้ลูกโป่งหลอกล่อเดวีและจับตัวเดวีไปหาปูนกับโมหินีถ่ายรูปด้วยกันดาบยานีตกใจเมื่อพบว่าเธอจับตัวเด็กมาผิดคนชาลินีบอกให้โมหินีกับหาปูนไปหาอะไรกินดาบยานีหลอกล่อเดวีด้วยลูกอมและจับตัวเดวีไปแต่เธอก็พบว่าเธอจับเด็กมาผิดคนอีกครั้งชารินีไม่พอใจที่ดาบยานียังไม่สามารถจับตัวเดวีได้ดาบยานีคิดว่าชาดารีจะต้องฆ่าเธอถ้าเธอจับตัวเดวีไปให้เขาไม่ได้ชาดารีกับลูกน้องมาที่งานเทศกาลดาบยานีจับตัวเดวีมาให้ชาดารีแต่เธอก็พบว่าเธอจับเด็กมาผิดคนอีกเธอบอกชาดารีว่าเธอจับตัวเดวีมาแต่เธอไม่รู้ว่ากลายเป็นเด็กคนอื่นได้อย่างไรชาดารีไม่พอใจขู่ดาบยานีให้จับตัวมาให้เขาให้ได้ไม่อย่างนั้นเขาจะฆ่าเธอต่อมาชาดารีกลับมาที่บ้านของเขาเห็นเดวีวิ่งเล่นอยู่ก็ตกใจเดวีบอกเขาว่าเขาดูหวาดกลัวชาดารีขู่เธอว่าเขาได้ฆ่าเด็กหญิงแบบเธอไปหลายคนแล้วเดวีบอกเขาจะต้องถูกลงโทษสำหรับบาปของตัวเองในเร็วๆนี้แผนหมั้นสัญญารักตอนที่ 112 บันวารีพาดาบยานีกลับมาที่บ้านของชาดารี ชาดารีตกใจเมื่อพบว่าดาบยานีถูกไฟช็อตเพราะพยายามจับตัวเดวีเขาจะยิงเดวีแต่พบว่าเธอหายตัวไปบันวารีบอกชาดารีว่าเดวีไม่ได้มาที่นี่ชาดารีมีอาการเจ็บหน้าอกและหายใจไม่ออกฝ่ายฮาปูนบอกโมหินีว่าเขาคิดว่าเดวีใช้เวทมนต์ทำให้ดาบยานีถูกไฟช็อตโมหินีสงสัยว่าทำไมดาบยานีถึงคอยติดตามเดวี วันต่อมาพูนมาตีบอกทุกคนว่าพวกเขาจะไปที่หมู่บ้านของสาโรธเพราะสาโรธมาทำธุระที่รัฐฮายานาบันวารีบอกชาวบ้านว่าชาดารีอยู่ในอาการโคม่าและหาปูนจะต้องเป็นคนรับผิดชอบเดวีบอกว่าชาดารีจะต้องไม่เป็นอะไรทันใดนั้นชาดารีก็มีอาการดีขึ้นฮาปูนบอกพูนมาตีว่าเขามีงานต้องทำและไม่สามารถไปหาสาโรธกับทุกคนได้ซานโตบอกพูนมาตีว่าเขาจะพาทุกคนไปเองเดวีบอกโมฮินีว่าเธอจะอยู่บ้านโมฮินีบอกให้หาปูนดูแลเดวีให้ดีๆต่อมาทุกคนนั่งรถบัสเพื่อเดินทางไปที่หมู่บ้านของสาโรธโมฮินีบอกคนบนรถบัสว่าฮาปูนกับเดวีอยู่ที่บ้านคนขับรถเริ่มขับรถเร็วขึ้นโมฮินีรู้สึกไม่สบายใจแปลกๆหาปูนก็รู้สึกว่ากำลังจะมีอะไรบางอย่างที่เลวร้ายเกิดขึ้น